บรรดาปลาเกล็ดเนี่ยเราต้องกินพวกปลาโจกเนาะปลาหว่าปลาเพี้ยครับ อย่างนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ย สุดยอด นะครับ ดูปลาเนื้ออ่อนผม เห็นไหมครับ หรือปลาหวานนะครับเนาะ เนี่ยดู เขาสีชมพูเลยนะครับ เนื้อนี่น่ากินมากเลยครับทุกคนดู สวัสดีครับทุกคนผมร้านสถานีปลาสดนะครับทุกคน วันนี้มีปลาหลดนะครับทุกคนสวยมากเลยนะครับ จะเป็นปลาหลดนะครับเนาะทุกคนเนาะ ตัวสดมากนะครับดูครับตัวใสๆเนาะทุกคนดู ปลาหลดนี่อร่อยมากนะครับทุกคน สดมากนะครับ ทุกคนต้องมาดูที่ร้านนะทุกคนเนาะ อยู่ที่ร้าน สถานีปลาสดนะครับ ทุกคน อยู่ในเขตของอำเภอเชียงแสนนะครับ ใครที่ไม่รู้เส้นทางนะครับเนาะก็ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ทุกคนเบอร์โทรศัพท์เนาะ 0654926947 นะครับ หรือ เข้าไปตรง Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านสถานีปลาสดนะครับ ทุกคน เราจะมีปลาแม่น้ำนะครับเนาะ เป็นปลาแม่น้ำ มีปลาหลดปลากดปลาแข้นะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเพี้ยนะครับปลาโจกนะครับเนาะ ปลาหลาดนะครับ เราก็มีนะครับเนาะทุกคน มีตัวสวยๆนะครับ และมาดูที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ มีขายทุกวันนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ทุกคน นี่ นะครับ นี่เลยตัวใสๆนะครับ ทุกคน นี่เลยครับ เขาจะออกสีชมพูนะครับ ตัวใสๆ ดูตาด้วยครับ ตายังใสอยู่เลย นี่ปูปลากดเลยครับปลากด นี่เป็นปลาแข้เนาะ นะครับ นี่เป็นปลาแข้ แค่ตัวน้อยนะครับ วันนี้เนาะ นี่เป็นปลากดไซส์ใหญ่ ปลากด นี่ อันนี้ปลากดนะครับ ทุกคนปลากดเหลืองนะครับปลากดแม่น้ำนะครับ เราจะมีปลาแม่น้ำขายทุกวันนะครับ ทุกคน แวะมาดูที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ นี่เลย สดมากนะครับ ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับทุกคน นี่จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ บ้านผมเขาจะเรียกว่าปลาหวานนะครับเนาะ ปลาหวานแม่น้ำโขงนะครับ ปลาเนื้ออ่อนแม่น้ำโขง ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้านนะครับ เรามีปลาแม่น้ำขาย สวยๆใสๆเลย นี่ปลาหลดนะครับ ปลาหลดนี่ใหม่มากนะครับทุกคน ตัวใหญ่นะครับเนาะ ใหม่มากเลยปลาหลด เยอะมากเลยครับปลาหลดเนาะ มาดูที่ร้านนะครับ ร้านสถานีปลาสดนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นปลาค้าวนะครับทุกคน นี่เลยนี่ปลาค้าวนะครับสวยๆเนาะ ตัวใสๆนะครับทุกคนนี่ปลาค้าวเห็นไหมครับ ปลาค้าวเนื้อเขาจะแตกต่างจากปลาเนื้ออ่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาปลากดออกไปแป๊บนึงก่อน นี่เลย นะครับ นี่เนื้อปลาเนื้ออ่อนนะครับดูหน้าเขาจะแตกต่างจากปลาค้าว เห็นไหมครับอันนี้ปลาค้าวเนาะ สดมากนะครับทุกคนมาดูที่ร้านนะครับ นี่เลย ปลาค้าว ปลาค้าวนี่เอาไปทำลาบนะครับ ทำลาบไปต้มยำเนี่ยอร่อยนะครับทุกคน ตายังใสยังสวยอยู่เลยนะครับปลาสดมากนะครับ นี่ปลาเนื้ออ่อน อันนี้จะเป็นปลาหว่านะครับทุกคน นี่เลย ปลาหว่าเนี่ยลักษณะเขาคล้ายๆเหมือนกับปลาเพี้ยนะครับทุกคนเนาะ นะครับเนี่ย แต่เนื้ออร่อยกว่าปลาเพี้ยนะครับทุกคน อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับทุกคน เนี่ยแต่เขาเรียกว่าปลาหว่าเนาะเนี่ยครับ ปลาหากินยากนะครับก็คือปลาหว่าเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ดูปากเขา เห็นไหมครับ นี่ปาก นี่ ก็จะเป็นปลาหว่า ตัวนี้อร่อยมากนะคนโคตรอร่อยเลยนะครับทุกคน เนี่ยน่าจะไข่ด้วยนะครับ นี่เลย เป็นปลาหว่าสวยๆนะครับ นี่ ทุกคนเอ้ยเราเอาไปทำลาบเนาะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นปลาโจกนะครับนี่ปลาโจก เนี่ยนี่ก็อร่อยนะครับทุกคนปลาโจกเนี่ย บรรดาปลาเกล็ดเนี่ยเราต้องกินพวกปลาโจกเนาะปลาหว่าปลาเพี้ยครับ อย่างนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ย สุดยอด นะครับ ดูปลาเนื้ออ่อนผม เห็นไหมครับหรือปลาหวานนะครับเนาะ เนี่ยดู เขาสีชมพูเลยนะครับ เนื้อนี่น่ากินมากเลยครับทุกคนดู สวยๆนะครับทุกคนเนาะเรามีหลากหลายปลาชนิดนะครับ มาแวะดูที่ร้านสถานีปลาสดเราได้นะครับเนาะ ร้านผมอยู่ตรงสะพานหาดโยนกนครนะครับหรือ พิมพ์ตรง Google Map ว่าร้านสถานีปลาสดโยนกนครนะครับ ก็มาดูที่ร้านเราได้นะครับทุกคน นี่ นะครับนี่เลย ตอนเนี้ย รสชาติเขาจะออกแบบมันๆหวานๆหอมๆนะครับ ปลาโจกเนาะเห็นไหมครับนี่ ตอนนี้รสชาติจะออกขมๆนะครับหอมๆเหมือนกับปลาเพี้ยครับ แต่รสชาติจะอร่อยกว่าปลาเพี้ยนะครับ รสชาติเขาจะอร่อยกว่าปลาเพี้ยมากเลย นะครับปลาหวานเนาะ สวยๆ เดี๋ยวผมถ่ายนี่สวยๆให้ดูก่อน นี่เลย เห็นไหมครับ ปลาหวานนะครับทุกคน สวยๆปลาเนื้ออ่อน สดมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย เราเอาไปทำลาบนี่อร่อยมากเลยนะครับ ดูปลาโจกผม นี่ ถ้าปลาแม่น้ำนี่ต้องมาร้านสถานีปลาสดนะครับทุกคน ผมมีปลาน้ำโขงน้ำกกนะครับ เกือบจะทุกชนิดนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับทุกคนผมฝากร้านสถานีปลาสดด้วยนะครับใครสนใจอยากจะกินปลาแม่น้ำนะครับ แวะมาดูแวะมาชมกันได้นะครับเราเปิดขายทุกวันนะครับ ทุกวันเลยมีปลาแม่น้ำแม่น้ำโขงนะครับเนาะ ขายทุกวันนะครับ <coughs> โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าผมมีปลาเข้ามาเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขอช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ